อืมผักบุ้งหนา โอ้โห ผักก้านจอง กินก็ตำแซ่บ อืม ยัดไปโลดเนาะสองตัว มาค่ะ กินตำเกาเหลาแซลมอนกุ้งสดค่ะพี่น้อง แต่แสบแห้ง ว้าย เหลาแซลมอนกุ้งสดผาดไปโลดเนาะ ว้าย อืม เต็มปากเต็มคำ มาพร้อมกับผักบุ้ง ผักบุ้งหนา หวาน หอม สดน้ำวะ <laughs> น้ำแบบข้นแห้ง อืม กุ้งราดน้ำฉ่ำๆไปเลยจ้า โอ้โห อืม เบิ่งพี่น้องผักไผ่ ผักกันจองนะ ผักก้านจอง กินก็ตำแซ่บ อืม อืม แคบหมูติดมัน พาดกับแซลมอน อืม อืม คือจั่งฝนสิตกนี่นะ อืม หอมแซ่บ มันคือเฒ่าแท้ล่ะ คนใหญ่ปะ อืม หุงราดน้ำไปอีกนะ กำลังแซ่บๆพี่น้อง ยัดไปโลดเนาะสองตัว อืม ลมว่อยๆไหม ฝนสิตกบ้างมันเนี่ย อืม อืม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  คนนั่นน่ะ ลม อืม ผักพายพันแซลมอน อืม อืม แซ่บขนาด แซ่บมาก อือหือลมแห้ง ลมแบบแห้งค่ะ อืม ผักก้านจอง ลวกเอง น้ำเดือดๆทิ้งลง นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกวิได้กิน พันไป ด้วยน้ำพร้อม ทำไงอ่ะ อืม คำใหญ่มาก แต่ก็ยังกินอยู่ อืม กินไปนำฟังเสียงไปนำ <laughs> กินผู้เดียวค่ะ ปิดไปเฝ้าบ้านใหม่ ไปเฝ้าสร้าง หอมแก้ว มองหันบ่สะใจ อื้อหือ นี่ กุ้งก็จะแบบ ตัวยังไง มามื้อแรกกับมื้อนั้นมันอยู่ไกลเขาก่อสร้างพี่น้อง เสียงแบบแง้นๆซุมื้อแง้นๆแง้นๆแง้นๆอยู่ อืม เป็นคนที่มักกินผัก อืม อืม ตำพอดีกิน อืม อืมแต่ว่า อืม อืม เอาล่ะพี่น้องมันเบิดแล้ว เขาเจ้าเฮ็ดก่อสร้างนั่นนะค่ะ มันเสียงดัง สำหรับมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เอาตำแซ่บๆนัวมาฝาก บ่ได้กิน ฝีมือตำเจ้าของมาโดนแล้ว ไผมากะฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะพี่น้อง ไปละค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ